วันนี้เราขอพาทุกคนมาทำความรู้จักกับตำนานที่ฟื้นคืนชีพในรูปแบบใหม่ นั่นคือ Chevrolet Nova สามร้อยเก้าสิบหก รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถคลาสสิกที่ผ่านการตีความใหม่ให้ทันสมัยแต่ยังคงความดุดันเอาไว้ครบถ้วน Chevrolet ได้รังสรรค์เจ้า Nova รุ่นใหม่นี้ขึ้นมา เพื่อผสมผสานพลังของเครื่องยนต์สมรรถนะสูงเข้ากับดีไซน์สไตล์เรโทรที่ทุกคนหลงรัก พร้อมทั้งเพิ่มเทคโนโลยีและนวัตกรรมล่าสุดเข้าไปอย่างลงตัว รูปลักษณ์ภายนอกของ สองพันยี่สิบหก Chevrolet Nova สามร้อยเก้าสิบหก ยังคงสไตล์ดั้งเดิมที่แฟนๆ จดจำได้เป็นอย่างดีแต่เสริมเส้นสายตัวถังให้เฉียบคมมากขึ้น ไฟหน้าทรงเหลี่ยมพร้อมเส้นไฟเลดลากยาวตามแนวฝากระโปรงเสริมความดุดันด้วยกระจังหน้าโครเมียมเงางามที่ตัดกับฝากระโปรงสีเข้มอย่างลงตัว เส้นสายด้านข้างเน้นกล้ามเนื้อชัดเจนให้ความรู้สึกถึงพละกำลังที่ซ่อนอยู่ใต้ฝากระโปรง เมื่อพูดถึงเครื่องยนต์ Chevrolet Nova สามร้อยเก้าสิบหก รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ติดตั้งเครื่องยนต์ V แปด ขนาด หกจุดห้า ลิตร หรือที่หลายคนรู้จักในนาม สามร้อยเก้าสิบหก ที่แท้จริงเครื่องยนต์นี้ให้พละกำลังสูงสุดทะลุ ห้าร้อย แรงม้าพร้อมแรงบิดมหาศาลที่ตอบสนองได้อย่างฉับไว Nova รุ่นใหม่นี้มีระบบส่งกำลังเกียร์ธรรมดา หก สปีดที่ได้รับการปรับจูนใหม่เพื่อความแม่นยำและประสบการณ์การขับขี่ที่เร้าใจ การควบคุมผ่านพวงมาลัยไฟฟ้าแบบสปอร์ตทำให้รู้สึกได้ถึงความกระชับในทุกโค้งระบบช่วงล่างที่พัฒนาขึ้นใหม่ยังช่วยเพิ่มความมั่นใจเมื่อเข้าโค้งด้วยความเร็วสูง ห้องโดยสารภายในตกแต่งอย่างพิถีพิถัน ผสมผสานระหว่างกลิ่นอายคลาสสิกและความล้ำสมัย คอนโซลกลางหุ้มด้วยหนังแท้คุณภาพสูง พร้อมหน้าจออินโฟเทนเมนต์ระบบสัมผัสขนาด สิบสอง นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto หน้าปัดดิจิตอลแบบ Full แอล ซี ดี ถูกออกแบบมาให้ดูสปอร์ตแต่ยังคงกลิ่นอายของยุค เจ็ดสิบ เอาไว้อย่างมีสไตล์เบาะนั่งสไตล์ bucket seat หุ้มด้วยวัสดุหนังพรีเมียมนั่งสบายพร้อมการรองรับสรีระอย่างยอดเยี่ยม เสียงของ สองพันยี่สิบหก Nova สามร้อยเก้าสิบหก คืออีกหนึ่งเสน่ห์ที่ไม่พูดถึงไม่ได้ ท่อไอเสียคู่แบบสแตนเลสขนาดใหญ่ให้เสียงคำรามที่ทรงพลัง ตั้งแต่เสียงสตาร์ทเครื่องไปจนถึงการเร่งเครื่องทุกครั้ง เป็นเสียงที่ปลุกอารมณ์คนรักรถให้ตื่นขึ้นในทันทีเชฟโรเลตยังได้ใส่โหมดการขับขี่ให้เลือกหลายรูปแบบทั้ง Touring Sport และ Track เพื่อรองรับทุกสไตล์การขับขี่ไม่ว่าจะบนถนนหรือในสนามแข่ง ในด้านความปลอดภัย Nova สามร้อยเก้าสิบหก รุ่นใหม่นี้ก็มาพร้อมกับระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่เต็มรูปแบบ ทั้งระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเตือนมุมอับสายตา และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ทำให้ผู้ขับขี่สามารถสนุกไปกับการขับขี่ได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้น เชฟโรเลตยังเปิดโอกาสให้ลูกค้าสามารถเลือกตกแต่ง Nova สามร้อยเก้าสิบหก ตามสไตล์ของตัวเองผ่านโปรแกรม Custom Build ไม่ว่าจะเป็นสีตัวถังชุดแต่งพิเศษช่วงล่างสมรรถนะสูง หรือแม้กระทั่งการอัปเกรดระบบเสียงระดับพรีเมียมจากโรงงาน สำหรับใครที่หลงใหลในเสน่ห์ของรถคลาสสิกแต่ยังต้องการพละกำลังและเทคโนโลยีสมัยใหม่ สองพันยี่สิบหก Chevrolet Nova สามร้อยเก้าสิบหก คือคำตอบที่ลงตัวที่สุด นี่ไม่ใช่แค่การนำตำนานกลับมาแต่มันคือการยกระดับตำนานขึ้นไปอีกขั้น พร้อมจะให้คุณได้สัมผัสความเร้าใจทุกครั้งที่เหยียบคันเร่ง